สวัสดีค่ะ คุณครูนายิกาดอกพวงนะคะ หรือว่าครูไนท์ครูผู้สอนโรงเรียนประเสริฐอิสลาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ EP ที่ 53 นะคะ การนำเสนอข้อมูลและการแปลความหมายข้อมูล แผนภูมิแท่งตอนที่ 2 นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แผนภูมิแท่งนะคะ หรือ bar chart นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลที่แสดงโดยแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยความสูงหรือความยาวของแท่งนะคะ แทนปริมาณของข้อมูล แท่งเหล่านี้อาจอยู่ในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ โดยให้ความกว้างของแท่งเท่าๆกัน แผนภูมิแท่งนะคะ นิยมใช้ในการนำเสนอเพื่อเปรียบเทียบข้อมูล และมีหลายแบบโดยอาจจำแนกได้เป็นดังนี้นะคะ แผนภูมิแท่งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้น 1 ตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัว หรือแผนภูมิแท่งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหลายตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัว ในบางครั้งนะคะ เราอาจเปลี่ยนการนำเสนอจากแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นภาพ 2 มิติหรือ 3 มิติก็ได้ค่ะ ที่แสดงความถี่ของข้อมูล และสอดคล้องกับเรื่องราวของบริบทที่นำเสนอ กิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมเหรียญแห่งความภูมิใจนะคะ ก็คือว่านะคะ ในประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกวิชาการคณิตศาสตร์ครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2532 และได้เหรียญทองครั้งแรกในปีพ.ศ. 2546 สถิติเหรียญรางวัลที่ได้รับจากการเข้าร่วมแข่งขันในปีพ.ศ. 2549 ถึงปีพ.ศ. 2558 เป็นดังนี้ค่ะ ข้อมูลที่ได้มานะคะ เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงจำนวนเหรียญรางวัลที่ได้รับนะคะ ก็คือแนวตั้งนะคะ ก็จะเป็นจำนวนเหรียญรางวัลที่ได้รับ ส่วนแนวนอนก็จะเป็นปีที่เข้าร่วมแข่งขันนะคะ เราก็จะมีที่มาว่าข้อมูลนี้เราได้มาจากไหนนะคะ ซึ่งแต่ละปีพ.ศ.นะคะ ก็จะมีแผนภูมิแท่งด้วยกันทั้งหมด 3 แท่งนะคะ สีเหลืองแทนด้วยเหรียญทอง สีเทาแทนด้วยเหรียญเงิน แล้วก็สีแดงแทนด้วยเหรียญทองแดงนะคะ เราจะมาดูกันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 นะคะ ปีพ.ศ. 2549 ได้เหรียญทองนะคะ 1 เหรียญนะคะ แล้วก็เหรียญเงินกี่เหรียญคะนักเรียน เหรียญเงินก็คือ 3 เหรียญนะคะ แล้วก็ เหรียญทองแดงกี่เหรียญคะ 2 เหรียญใช่ไหมคะ รวมปีพ.ศ. 2549 เนี่ยก็คือจะได้เหรียญทั้งหมด 6 เหรียญใช่ไหมคะ ไปดูที่ปีพ.ศ. 2550 กันต่อนะคะ ปีนี้ก็ได้เหรียญทอง 1 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญนะคะ และก็เหรียญทองแดง 2 เหรียญนะคะ รวมทั้งหมดปีนี้ได้ 6 เหรียญด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ ปีพ.ศ. 2551 นะคะ ปีนี้นะคะได้เหรียญทอง 2 เหรียญนะคะ เหรียญเงินนะคะได้ 3 เหรียญนะคะ ส่วนเหรียญทองแดงได้ 1 เหรียญนะคะ ปีนี้ก็จะได้ทั้งหมด 6 เหรียญเหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อที่ปีพ.ศ. 2552 นะคะ ปีนี้นะคะได้เหรียญทอง 1 เหรียญนะคะ ได้เหรียญเงิน 5 เหรียญนะคะ เหรียญทองแดงไม่มีนะคะ ปีนี้ก็ได้ 6 เหรียญเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ปีพ.ศ. 2553 ปีนี้ได้เหรียญทองนะคะ 1 เหรียญ ได้เหรียญเงิน 5 เหรียญ ปีนี้ไม่มีเหรียญทองแดงนะคะ ปีนี้ก็ได้ 6 เหรียญเหมือนกันค่ะ ไปดูต่อในปีพ.ศ. 2554 นะคะนักเรียน ปีนี้นะคะได้เหรียญทอง 3 เหรียญด้วยกัน เหรียญเงิน 2 เหรียญด้วยกัน แล้วก็เหรียญทองแดง 1 เหรียญนะคะ รวมปีนี้ก็ได้ทั้งหมด 6 เหรียญเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ในปีพ.ศ. 2555 นะคะ ปีนี้นะคะได้เหรียญทองกับเหรียญเงินเท่ากันเลยก็คืออย่างละ 3 เหรียญนะคะ ปีนี้ก็ไม่มีเหรียญทองแดง เพราะฉะนั้นรวมปีนี้ก็คือได้ 6 เหรียญเหมือนกัน ต่อมานะคะ ในปีพ.ศ. 2556 นะคะ ได้เหรียญทองนะคะ 1 เหรียญ เหรียญเงิน 4 เหรียญนะคะ และก็เหรียญทองแดงนะคะ 1 เหรียญนะคะ รวมเป็น 6 เหรียญเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ในปีพ.ศ. 2557 นะคะ ก็จะได้เหรียญทองแดง 4 เหรียญ เหรียญทอง ขอโทษค่ะ ได้เหรียญเงินนะคะ 4 เหรียญ แล้วก็เหรียญทองแดง 2 เหรียญ ส่วนเหรียญทองไม่มีนะคะในปีนี้ ก็รวมแล้วก็ได้ 6 เหรียญเหมือนกัน ต่อมานะคะ ในปีพ.ศ. 2558 ได้เหรียญทอง 2 เหรียญ ได้เหรียญเงิน 3 เหรียญ แล้วก็เหรียญทองแดง 1 เหรียญนะคะ รวมกันก็ได้ 6 เหรียญเหมือนกัน นักเรียนสังเกตว่าในทุกๆปีนะคะ ที่ นักเรียนของเราได้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ ก็จะได้เหรียญมาทุกปีเลย ปีละ 6 เหรียญนะคะ แล้วแต่ว่าปีไหนจะได้เหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงเท่าไหร่นะคะ จำนวนก็จะไม่เท่ากัน แต่ในทุกๆปีที่แข่งขันก็จะได้ 6 เหรียญหมดเลย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ถ้าในทุกๆปีนะคะ นักเรียนที่เป็นผู้แทนของประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลทุกคน ประเทศไทยส่งนักเรียนเข้าแข่งขันปีละกี่คนนะคะ เราดูจากแผนภูมิแท่งนะคะ เราก็จะ ทราบนะคะว่าในทุกๆปีก็จะมีจำนวนเหรียญที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงนะคะ ที่แตกต่างกันออกไป แต่ในทุกๆปีก็คือจะได้เหรียญมาทั้งหมดปีละ 6 เหรียญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือในทุกๆปีประเทศไทยนะคะ ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันปีละ 6 คนนั่นเองค่ะ มาต่อกันในข้อที่ 2 นะคะนักเรียนคำถามนี้นะคะเขาถามว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับคำกล่าวที่ว่าผู้แทนประเทศไทยได้เหรียญรางวัลครบทั้ง 3 ชนิดในทุกๆปีเพราะเหตุใด เมื่อเราดูจากแผนภูมิแท่งที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีบางปีใช่ไหมคะที่ว่าได้เหรียญไม่ครบทั้ง 3 ชนิด เพราะฉะนั้นเราพอจะให้คำตอบได้ไหมคะ เราก็ให้คำตอบได้ว่าน่าจะไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากปีพ.ศ. 2552 ปีพ.ศ. 2553 และปีพ.ศ. 2555 ใน 3 ปีนี้ได้รับเพียงเหรียญทองและเหรียญเงินเท่านั้น ใช่ไหมคะ และก็ในปีพ.ศ. 2557 ก็ได้รับเพียงเหรียญเงินและเหรียญทองแดงเท่านั้น ซึ่งในทุกๆปีนะคะ ผู้แทนประเทศไทยไม่ได้รับเหรียญรางวัลครบทั้ง 3 ชนิดในทุกๆปีนะคะ มีครบแค่ไม่กี่ปีเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้เราจึงตอบไม่เห็นด้วยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะนักเรียนคิดว่าปีใดถือได้ว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากการแข่งขันเพราะเหตุใด เราดูจากแผนภูมิเราตอบได้ไหมคะว่าปีไหน คำตอบของเราก็คือปีพ.ศ. 2555 เนื่องจากเป็นปีที่ได้ถึง 3 เหรียญทองและก็ 3 เหรียญเงินนั่นเองค่ะ ในข้อที่ 4 นะคะ จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมพบว่าปีพ.ศ. 2552 ประเทศไทยได้คะแนนรวม 181 คะแนน และได้ลำดับที่ 7 ในขณะที่ปีพ.ศ. 2555 ได้คะแนนรวม 159 คะแนน และได้ลำดับที่ 5 นักเรียนจะสรุปได้ว่าอย่างไร นักเรียนพอที่จะสรุปได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือสรุปก็คือคะแนนที่ได้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถบอกได้ว่าจะได้เหรียญอะไรหรือลำดับที่เท่าไร เพราะมีปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น คะแนนผู้เข้าแข่งขันจากประเทศอื่นๆ หรือความยากง่ายของข้อสอบในปีนั้นๆนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ เมื่อพิจารณาข้อมูลข้างต้น นักเรียนสามารถคาดการณ์อะไรได้บ้างสำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อเราดูจากแผนภูมิแท่งแล้วใช่ไหมคะ ในทุกๆปีนะคะ ก็คือจะได้เหรียญหมดเลย ไม่มีปีไหนที่จะไม่ได้เหรียญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคาดการณ์ได้ไหมคะ อาจจะคาดการณ์ว่าในอนาคตนะคะ ถ้าประเทศไทยส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน 6 คน นักเรียนน่าจะได้เหรียญรางวัลกันทุกคน ค่ะนักเรียนแผนภูมิแท่งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นตัวเดียวกับตัวแปรตามหลายตัวในแท่งเดียวกันได้ เราเรียกว่าแผนภูมิแท่งเชิงประกอบนะคะ ซึ่งจะแบ่งแท่งแต่ละแท่งออกเป็นส่วนๆเพื่อแสดงจำนวนหรือสัดส่วนของข้อมูล ตัวอย่างทางด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นแผนภูมิแท่งเชิงประกอบ แสดงเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่ได้จากแหล่งต่างๆของประเทศหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2554 และปีพ.ศ. 2559 นะคะ ก็จะมีข้อมูลด้วยกัน 4 ชุดนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าจะเป็นนิวเคลียร์นะคะ สีแดงจะเป็นถ่านหิน สีเขียวจะเป็นก๊าซธรรมชาติ และก็สีดำจะเป็นอื่นๆนะคะ ในหนึ่งแท่งก็จะมีข้อมูล 4 ชุดอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แผนภูมิแท่งเชิงประกอบนะคะ เหมาะกับการเปรียบเทียบตัวแปรต้นตัวเดียว ควบคู่ไปกับการเปรียบเทียบชุดของตัวแปรตามหลายๆตัว ที่เป็นผลมาจากตัวแปรต้นนั้น
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ ในเรื่องแผนภูมิแท่ง นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ